สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบล ประจำวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2556 กับดิฉันนลินทราพนิกุลค่ะ สำหรับความเคลื่อนไหวในจังหวัดอุบลราชธานี ข่าวแรกที่วันนี้ทาง วีเคเบิล จะนำมาเสนอนะคะ เป็นเรื่องของการแสดงเจตนารมณ์ค่ะของกลุ่มประชาชนนักเรียนนักศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่ได้ออกมาเดินรณรงค์ให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ
ในขณะนี้ครับจากทุกสถาบันนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับกับผู้เสียงคนไทยเราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
กลุ่มประชาชนนักเรียนนักศึกษาและสมาชิกอปพร. ประมาณ 500 คนจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกันเดินรณรงค์แสดงพลังเจตนารมณ์ให้มีการเลือกตั้ง โดยมีกิจกรรมการเดินรณรงค์ถือป้ายข้อความ เพื่อสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ภายในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อมาร่วมแสดงพลังเจตนารมณ์ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากนั้นตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำท้องถิ่นได้มอบหนังสือสนับสนุนเลือกตั้งให้กับนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้จังหวัดอุบลราชธานีมีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ หลังจากนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงชาติทั้งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อให้ประเทศชาติกลับเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยทั้งนี้นายเกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มอบกุญแจเพื่อเปิดกับกรุงเทพในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย
เพื่อส่งต่อไปที่กรุงเทพมหานครนะครับใครจะไปปิดกรุงเทพนะครับพวกเราชาวบนมอบกุญแจผ่านพ่อเมืองของเราไปเปิดกรุงเทพ
เกิดอุบัติเหตุ 10 ล้อซิ่งเบรกแตกชนเสาไฟจราจรเกาะกลางถนนล้มฟาดกับรถกระบะนะคะที่จอดติดไฟแดงอยู่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีรับแจ้งเกิดเหตุรถบรรทุก 10 ล้อเบรกแตกชนเสาสัญญาณไฟจราจรบนเกาะกลางถนนล้มฟาดใส่รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์เงินที่จอดติดไฟแดงอยู่แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งในที่เกิดเหตุอยู่บริเวณสี่แยกวนารมตำบลในเมืองอำเภอเมืองพบรถบรรทุก 10 ล้อยี่ห้ออีซูซุทะเบียน 00173 อุบลราชธานี ชนกับเสาไฟจราจรพังเสียหาย จนหักโค่นลงมาทับรถยนต์กระบะคู่กรณี ทางเจ้าหน้าที่จราจรต้องปิดการจราจรเป็นเวลานานกว่า 30 นาที เพื่อเก็บกู้เสาไฟ จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าขณะที่เกิดเหตุรถบรรทุก 10 ล้อได้วิ่งมาด้วยความเร็ว แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งมีรถจอดติดไฟแดงอยู่จำนวนหนึ่ง คนขับรถ 10 ล้อได้เบรกรถเพื่อจะจอดรอสัญญาณไฟแดง แต่รถเกิดเบรกแตก คนขับจึงได้ตัดสินใจหักขึ้นเกาะกลางถนนชนเสาไฟจราจรเข้าอย่างจัง ส่งผลให้เสาไฟดังกล่าวหักใส่รถยนต์ที่อยู่ตรงข้ามขณะจอดติดไฟแดงอยู่ จนสภาพรถด้านหน้าพัง กระจกหน้าแตก ส่วนเจ้าของรถกระบะได้แต่ปรงทำอะไรไม่ถูก เพราะรถเพิ่งซื้อออกมาใหม่ๆ แล้วจะเดินทางกลับบ้านเพื่อนำไปเจิม แต่ก็ต้องมาเกิดอุบัติเหตุเสียก่อน โชคดียังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เบื้องต้นตำรวจได้ควบคุมตัวคนขับรถบรรทุก 10 ล้อไปสอบปากคำเพื่อเติมและตรวจสอบแอลกอฮอล์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มอบนโยบายแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุบลราชธานีในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2557 ค่ะ ที่ห้องประชุมไพพระยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
ถ้ามีความสุขหน่อยพวกเราไปทำอะไรเก่ง ก็ไปทำความสำคัญไปถึงเก็บไว้กิน
นายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ขายหมดเราจะไปทำอะไร
ได้มอบนโยบายให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เล่นการพนัน
กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุบลราชธานี
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านนอกบ้านอายุเท่าไหร่
ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2557 เพื่อให้ผู้นำท้องถิ่น
เสียใจอายุวันที่เท่าไหร่
ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลและยุทธศาสตร์ของจังหวัด
ใกล้วันที่ 16 วันครูเนี่ย
โดยเน้นให้ทุกฝ่ายร่วมกันทำงานเพื่อให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองที่น่าอยู่
16 วันครู ใช่ไหม ถ้ามันฝันคนละเลขนะไว้คนมาช้าไม่ให้เป็นเทศบาลเป็นข้าราชการเป็นพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้กล่าวมอบนโยบายในการทำงานให้กับผู้บริหารท้องถิ่น
มีนามีไร่กันเนี้ยลุง
ให้กำนันและผู้ใหญ่บ้าน
แล้วมันจะกลับมาเป็นนามันเป็นไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้สังเกตไหม
ร่วมกันทำงานด้วยความรักความสามัคคี มีการประสานงานกันระหว่างท้องถิ่น
เพราะอะไรเพราะเราไม่เห็นคุณค่าของน้ำนี่เมียเรียนครูพาดีนะ
และอำเภอเพื่อให้เกิดการทำงานเกิดประสิทธิภาพทั้งการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
สถานการณ์น้ำหมดแล้วดูไม่ได้ไฟเดี๋ยวนี้ในอุบลเนี่ยตก
การแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมการท่องเที่ยวและการดูแลสิ่งแวดล้อม
จะเห็นเนี่ยเขาคิดอยู่ตลอดเพราะไฟมันตก
ตลอดจนช่วยกันดูแลปัญหาสังคม
ไฟมันไม่พอ
ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
ถ้าประเทศลาวมันโมโหประเทศไทยโอ้ย
และร่วมกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของจังหวัด ในการทำให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองที่น่าอยู่
การจะสร้างวันครูเนี่ย
ในส่วนของการแก้ไขปัญหาหรือโครงการพัฒนาหมู่บ้านตำบล
16 วันครู ใช่ไหม ถ้ามันฝันคนละเลขนะไว้คนมาช้าไม่ให้เป็นเทศบาลเป็นข้าราชการเป็นพ่อแม่พี่น้อง
ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านประสานงานงบประมาณผ่านอำเภอเพื่อให้ทางจังหวัดดำเนินการช่วยเหลือ
มีนามีไร่กันเนี่ยลุง
ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วมันจะกลับมาเป็นนามันเป็นไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้สังเกตไหม
ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีเดินเท้าเข้าปูพรมกวาดล้างขบวนการลักลอบตัดไม้ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะที่ได้มีการนำมาซุกซ่อนพักไม้ไว้ที่นารวมถึง 11 จุดค่ะยึดของกลางเป็นไม้พยุงจำนวน 30 ท่อนไม้ประดู่ 93 ท่อนความยาว 2-3 เมตรรวม 123 ท่อน มูลค่ากว่า 1 ล้านบาทค่ะ คาดว่าจะเป็นแหล่งที่พักไม้รายใหญ่นะคะ ที่ก่อนจะมีการเตรียมการขนย้ายส่งต่อกับนายทุนค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 10 มกราคม นายชาญณรงค์ฉายแสง ปลัดป้องกันอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี นำกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน สนธิกำลังกับร้อยเอกธนาคมเลื่อนทอง หัวหน้าชุดปฏิบัติการทางยุทธวิธี กองกำลังสุรนารี กองร้อยทหารพรานที่ 2601 และตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบุญทริก หลังสืบทราบว่ามีกลุ่มนายทุนส่งคนเข้ามาลักลอบขนไม้พยุงและไม้ประดู่ออกจากบริเวณป่าในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย และเขตทับซ้อน เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าบุญทริก และห้วยขาอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบล โดยการลักลอบนำมาซุกไว้ที่บริเวณทุ่งนาด้านทิศตะวันตก บ้านสมพรรัตน์ หมู่ที่ 10 ตำบลหนองสโน อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีจึงนำกำลังกว่า 20 นาย กระจายกำลังเดินเท้าปูพรม เข้าตรวจสอบโดยรอบบนที่นาประมาณ 30 ไร่ของนางมะลิทวีธง อายุ 58 ปี ซึ่งจากการกระจายกำลังเข้าตรวจสอบพบไม้พยุงและไม้ประดู่ ถูกตัดเป็นท่อนยาวท่อนละ 2-3 เมตร ซึ่งเป็นไม้ที่ถูกตัดมาใหม่ๆ โดยมีกลุ่มนายทุนทำการขนย้ายเข้ามาซุกซ่อนกระจายกันอยู่ในบริเวณที่นารวม 11 จุด ใช้ฟางคลุมทับเพื่ออำพรางตา ตรวจพบไม้พยุง 30 ท่อน และไม้ประดู่ 93 ท่อน รวม 123 ท่อน มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังพบร่องรอยของการเคลื่อนย้ายไม้เข้าออก และมีสระน้ำที่ใช้ในการนำไม้มาแช่ไว้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแหล่งที่พักไม้รายใหญ่ ก่อนเตรียมการขนย้ายส่งต่อให้กับนายทุน ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดนำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.บุญทริก อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามแผนงานป้องกันรักษาทรัพยากรป่าไม้ของจังหวัดอุบล ในการออกตรวจลาดตระเวน เพื่อป้องกันและยับยั้งขบวนการลักลอบตัดไม้อย่างเข้มงวดทางเจ้าหน้าที่จึงได้สนธิกำลังร่วมกับทหารกองกำลังสุรนารี กองร้อยทหารพรานที่ 2601 ตำรวจสภ.บุญทริก และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เพื่อออกปฏิบัติการกวาดล้างป้องกันและปราบปรามอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ปิดท้ายกันด้วยการพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ 10 มกราคม 2557 ค่ะ ดิฉันและทีมข่าวทีวีอุบลของเราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ 10 มกราคม 2557 จังหวัดอุบลราชธานี มีอากาศหนาวและมีลมแรง ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 16 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:43 น.วันพรุ่งนี้ที่ป่าชนะแดง อำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:27 น.
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็นวีเคเบิลแล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็นวีเคเบิลแล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ CTH Broadband TV ครบทุกความบันเทิงกว่า 140 ช่อง และช่อง HD ถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี 1 ปีถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว CTH Broadband TV พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า 140 ช่อง และช่อง HD มากถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.